ไว้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือชีวิตใหม่สร้างได้ วันนี้ผมเชิดชัยเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยปทุมธานีนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่น่าติดตามวันหนึ่งครับเพราะว่าตอนนี้เหตุการณ์ในบ้านเมืองนะในกรุงเทพนะฮะ ตำรวจนะตามที่ต่างๆกำลังระดมกำลังนะฮะเพื่อจะไป รักษาความปลอดภัยนะฮะเกรงว่าภาคประชาชนจะทะลักเข้าไปที่สภา แต่ผมเนี่ยนะครับตอนนี้มาที่ปทุมธานีเพื่อจะมา พูดคุยนะกับคนรุ่นใหม่วันนี้ได้มีโอกาสได้เจอสุดารัตน์สิทธิมาลานะครับหรือน้องแป้งนะฮะอยู่บริหารธุรกิจปี 4ก็เลย บันทึกภาพนะฮะมาฝากแฟนนิวไลฟ์ทีวีเอาไว้นะครับ คนเราเจอกันนี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันมีความผูกพันเกี่ยวเนื่องคิดกรณีเรื่องนี้ยังไง ที่บอกว่าคนเราเนี่ยมารู้จักกันเนี่ยมาพบกันมาเจอกันเคยได้ยินไหม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมีความเป็นมาอยู่ เชื่อในเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิด
เชื่อ
เหรอ
อันนี้เชื่อ
ทำดีได้ดี
ความเชื่อก็ต้องเชื่อ
ไม่ใช่ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วดีมีถมไปไม่ใช่ใช่ไหมโอเคนะฮะ
ไม่ใช่ แต่ส่วนมากสมัยนี้หนูเห็นแล้วจังเลยที่ว่า
อืม
ทำชั่วแต่กลับได้ดี
อืม
เราทำดีทำดีแทบตายแต่ได้สิ่งที่ชั่วกลับมา
แล้วเราท้อไหม
ไม่ค่ะหนูว่ายิ่งเจอแบบเนี้ยยิ่งทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้น
แล้วที่สังเกตเห็นนักศึกษาบางคนเนี่ยนะใส่กระโปรงนี่สั้นมากเลยนะฮะแล้วของแป้งนี่มันจะถึงไอ้ ตาตุ่มแล้วเนี่ยนะฮะ คิดยังไงกับแต่งตัวนี้มันไม่เชยหรอ
ไม่ค่ะหนูว่ามันเรียบร้อยดีเพราะว่ามัน
มันเรียบร้อย
อย่างว่านะคะเพราะว่าสมัยนี้เวลาคนนุ่งสั้นเสื้อรัดติวอย่างเงี้ยโอ้โหไปไหนมาไหนก็มีแต่คนมองไปทางนู้นก็คนมองทางนี้ก็คนมอง
อืม
เราไม่อยากตกเข้าสายตาของใครๆหลายๆคน ไม่ชอบแบบใส่แบบนี้แล้วพ่อเขาก็ห้ามอยู่แล้วค่ะว่าไม่ให้ใส่สั้น เพราะว่าพ่อหนูเป็นคนหัวโบราณอยู่แล้ว
ก็เป็นห่วงสังคมไหมว่าสังคมมันเป็นอย่างนี้
ก็เป็นห่วงนะคะแต่ก็ไม่รู้จะทำไงทำไม่ได้ในเมื่อพูดไปแล้วคนอื่นเขาก็ไม่ได้ฟัง
ไม่ทำไง
อยากใส่ก็ใส่ เรื่องของเรา
ในมหาลัยมีกลุ่มเพื่อนที่คิดแบบเรานี่เยอะไหม
คิดว่าน่า จะน้อยนะคะเพราะว่าเห็นเพื่อนแต่ละคนก็ใส่มาโอ้
น้อยนะ อืม
สั้นมากันทุกคนบางทีเราเคยคิดนะเฮ้ยเราอยากใส่อย่างมันมั่งแต่เราพอเราใส่ปุ๊บเราหันไปดูตัวเองมันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่สำหรับเรา
เรารู้สึกว่าแปลกแยกไหม มันเหมือนว่าเป็นแกะดำในกลุ่มไหม
ไม่ค่ะเพราะว่าในเพื่อนก็มีค่ะที่ใส่แต่งตัวเรียบร้อยเหมือนกันก็มี
ไม่นะ อืม ครับ
แต่เขาจะไม่ถึงกับยาวมากเขาก็จะคลุมเลยเข่าไปเขาก็จะไม่ยาวมากเสื้อตัวใหญ่กระโปรงเลยเข่าเขาจะไม่ใส่สั้น
เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งคง ได้ฟังเสียงเพลงแล้วนะ <laughs> นะลองฝึกไว้นะ ครับ มีอะไรจะพูดผ่าน สื่อไลน์หน่อยไหม
ก็อย่างที่พูดไปแล้วกันค่ะเป็นข้อคิด ทำวันนี้ให้ดีที่สุดพรุ่งนี้ก็จะดี ต่อไป
ขอบคุณน้องแป้งมากครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ ตอนนี้เรามีนะฮะหมอนสามนะ <laughs> แล้วก็ลูกสาวนะเป็นผู้ถ่ายทำให้เป็นผู้ร่วมอยู่ในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับ